สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ พบกับอาจารย์เบลล่า EP นี้จะเป็นคำพยากรณ์ 12 ลัคนาราศีครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งการพยากรณ์นะคะจะใช้การทำนายจากดาวมฤตยู ดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ และพระราหูในการทำนาย คำทำนายจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะคำพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช 2567 ของชาวลัคนาราศีมิถุน มีคำทำนายดังต่อไปนี้ เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกเป็นอสังหาริมทรัพย์ ส่วนในเรื่องของการงาน ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะ และยังเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ ได้ตำแหน่งจุลจักร สถิตในภพวินาศทำให้เจ้าชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่งเก่าไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่า หรือได้โยกย้ายไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง หากมีศัตรู ศัตรูจะแพ้ภัยไปเอง มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำงานในต่างประเทศ หรือมีการลงทุนร่วมกับชาวต่างชาติ งานที่คนอื่นทำแล้วไม่สำเร็จ แต่คุณจะสามารถทำสำเร็จ งานเบื้องหลังจะดีกว่างานเบื้องหน้านะคะ คนทำงานหมอดูก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ผู้ใหญ่จะคอยให้การสนับสนุน คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต งานออนไลน์ งานธุรกิจสีเทา งานต่างประเทศ งานด้านบันเทิง ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ แต่การทำงานของคุณจะต้องรู้จักการพลิกแพลง อย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมาย และระวังคนหักหลังในเรื่องของงาน ระวังคดีความเรื่องงาน หรือการมีปัญหากับหัวหน้างานค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนรักแบบไม่รู้ตัวมาก่อน เจอคู่จากต่างประเทศ พ่อม่ายหรือว่าแม่ม่าย หรืออยู่กินกันแบบไม่มีพิธีรีตอง ส่วนคนที่มีคู่ คู่ครองของคุณมักจะแอบช่วยเหลือ หรือคู่ครองของคุณต้องเดินทางไกล หรือไปอยู่ต่างแดน ข้อควรระวังคือ คดีความเกี่ยวกับการหย่าร้าง การจากเป็นหรือจากตาย หรือคู่หักหลัง ปัญหาครอบครัว ดังนั้นคนที่มีคู่ควรประคับประคองกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนโสด ความรักยังไม่ควรเปิดตัว ควรค่อยๆศึกษากันไป ในเรื่องของสุขภาพ คุณควรระวังปัญหาสุขภาพของคนรัก ผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องกระดูกเป็นต้นค่ะ คู่เลขมงคลของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช 2567 ได้แก่ 42 และ 39 ค่ะ ซึ่งคู่เลขที่อาจารย์ให้ไปนั้น สามารถไปตั้งเป็น password ต่างๆ รหัส ATM เลขต่อท้ายไลน์หรือคู่เลขนำโชคได้ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งคำทำนายจะแม่นยำต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และนอกจากนี้ยังต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ซึ่งจะจัดทัวร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งผู้ที่สนใจที่จะออกรอบกอล์ฟด้วยค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมและรับฟังคลิปของอาจารย์นะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ